คุณวิศิษฐ์ลิ้มลือชานะครับรองประธานกรรมการหอการค้าไทยท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณวิศิษฐ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุเทพคุณอาทิตย์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ
คือผมถามเป็นเบื้องต้นก่อนเลยว่ามาตรการที่ออกมาเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อสิบมาตรการแล้วเขาบอกว่าคนที่จะได้ประโยชน์เนี่ยประมาณยี่สิบแปดล้านคนจากประชากรทั้งสิ้นของประเทศประมาณสัก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ล้านคนเนี่ย ภาคเอกชนมองภาพรวมแล้วเนี่ยคิดว่าครอบคลุมไหมฮะหรือว่าสามารถทำไปได้ไกลกว่านั้นอีกฮะ
ครับอันนี้ผมผมเชื่อว่าจะเป็นงบเบื้องต้นนะที่ให้ให้ยังเดินต่อไปได้ให้ประชาชนเนี่ย ไม่เดือดร้อนกันมากนะครับเพราะว่ารอบนี้
ครับ
พอดีผมมีโอกาสได้ฟังคุณสุเทพคุณอาทิตย์พูดเกริ่นนำเมื่อสักครู่
ครับ
ครับ
เราเราเราเจอ สถานการณ์โควิดมาก่อน
ใช่
ครับ
แล้วในตอนนั้นเนี่ยก็มีการช่วยเหลือไป พอสมควรอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งก็ถือว่าใช้งบไปเยอะเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ย
อืม
สภาวะไม่เหมือนกันนะฮะช่วงโควิดกับช่วงที่สงครามยูเครนรัสเซียเนี่ย
ครับ
ครับ
ช่วงโควิดเนี่ยจะเป็นลักษณะที่มันทำงานไม่ได้
อืม
นะครับอ่ามันมันไม่มีใครสามารถเอ่อเรียกว่าน้อยน้อยน้อยธุรกิจมากที่จะดูแลตัวเองได้นะครับ
อืมอืม
ส่วนใหญ่ก็จะติดว่าเอ่อต้องหยุด นะครับหรือแม้กระทั่งเอ่อ
ฮะ
อยากทำก็ทำไม่ได้เพราะมีคนติดเชื้ออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เอ่อมันก็เลยไปต่อยากอันนั้นอันนั้นเป็นเป็นภาวะ หนึ่งรูปแบบแต่ตอนนี้
ครับ
เรากลับมาทำงานกันได้แล้ว
อ่า
เราเราเริ่มกำลังจะฟื้นตัวหารายได้อ่าพอพอพอเริ่มจะได้บ้างแล้วแต่
อืม
มาเจออย่างที่บอกนะข้อซ้ำกรรมซัดจริงๆรอบนี้มันกลายเป็นว่าเอ่อ ของทุกอย่างมันแพงไปหมดเลย
อืม
นะจากจากภาวะสงครามเนี่ยนะครับเพราะว่าจริงๆ
ฮะ
การที่เราฟื้นตัวจากโควิดเนี่ยมันมีแรงส่งมาอยู่แล้วว่า สินค้าบางประเทศบางประเภทเนี่ยมันขาดขาดแคลนนะครับก็
อืม
ครับ
คือมันไม่พอกับ ความต้องการของการกลับมาทำธุรกิจหรือการกลับมาดำเนินชีวิตต่อนะครับ
อืม
เพราะหลายๆรายการเนี่ยก็ช่วงที่ผ่านมาอาจจะหยุดนำเข้าอาจจะหยุดส่งออกหรืออาจจะหยุดซื้อขายกันนะครับแล้วก็หรือพอกลับมาปุ๊บเนี่ยสต็อกที่มีอยู่เนี่ยก็ซื้อขายกันจนหมดละ
ครับ
นะครับ ธุรกิจอยากจะกลับมาผลิตเอาละวัตถุดิบไม่พออีกนะครับ เ, เกิดจากเรื่องของ อาจจะว่าประเทศที่เขามีวัตถุดิบตัวนี้ยังไม่สามารถกลับมาทำงานได้เต็มที่แล้วก็ยังมาเจอเรื่องของ
อืม
การขนส่งสินค้าที่เราใช้มากที่สุดคือทางทะเลนะครับ
อืม
ทางเรือเนี่ยนะครับมันติดขัดไปหมดเลยนะครับ ต้นทุนการขนส่งเอาว่าในบางสินค้าเนี่ยโดยเฉพาะสินค้าที่ มีราคาไม่สูงนักอย่างสินค้าเกษตรเนี่ย ค่าระวางเรือแพงกว่าค่าสินค้าเข้าไปแล้ว
ครับ
นะครับมันเลยกลายเป็นต้นทุนที่ เรียกว่า มันสอให้เห็นเค้าลางตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมีอาการเงินเฟ้อนะครับ
อืม
แรกๆเราก็ประเมินว่าอะละมันคงจะเงินเฟ้อแบบนี้อยู่สักสามเดือนหกเดือนจากภาวะที่เราเรียกว่า pent up demand นะว่าความต้องการ สินค้ามันกลับมาแรงได้เร็วแต่ไม่สามารถผลิตให้มันเพียงพอและทันต่อความต้องการได้มันเกิดการแย่งกัน
อืม
นะครับ แต่พอเกิดภาวะของสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยอันนี้มันมาซ้ำอีกอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะว่า ตอนนี้เริ่มมาในรูปแบบของ การสู้รบกันในแง่มุมของเศรษฐกิจละ
ครับ
นะครับประมาณว่าเอาละไหนๆก็ อยากจะบอยคอตไม่ซื้อขายกัน ประเทศต้นทางก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเราก็ไม่ส่งออกดีกว่าเพราะเราก็กลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยวของจะไม่พอ
ฮะ
แล้วไม่ใช่เป็นแค่รัสเซียหรือยูเครนที่ที่ยูเครนเองก็ไม่สามารถจะผลิตอะไรได้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ยอดก็จะหายไปรัสเซียเองก็ระงับการส่งออกสินค้านะครับ กลายเป็นแล้วแล้วที่สำคัญก็คือว่าหลายรายการเป็นสินค้าที่ เขา มีสัดส่วนในโลกเนี่ยหนึ่งในสามบ้างหนึ่งในสี่บ้างซึ่งมันเยอะนะครับ
ครับ
พอพอมันขาดตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยไอ้ส่วนที่เหลือของโลกเนี่ยที่มันยังกลับมาได้ไม่เต็มที่มันก็เกิดการแย่งกันแน่นอนนะครับพอพอการแย่งกันซื้อเนี่ยราคามันก็ขึ้น
อืม
นะครับแล้วแล้วยังมาบวกค่าระวังเรืออย่างที่บอกนะฮะมันยังไม่ลงนะฮะตอนนี้
ครับ
นะครับอ่านี่อันนี้คือเรียกว่า ปัจจัยสำคัญของของรอบเนี้ยมันมันเกิดจากเรื่องนี้เลยนะครับเรื่องที่แบบเอ้ยเรากลับมาจะเริ่มทำงานกันได้แล้วนะแต่ ปรากฏว่าทุกอย่างแพงขึ้นหมดเลยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าพื้นฐานที่แบบทุกคนจะได้รับผลกระทบเหมือนเหมือนกันหมดหรือหรือบางคนอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็สุดแล้วแต่เรื่องที่ตัวเองได้ทำอยู่นะครับก็คือพลังงานนะครับ อันนี้นี่เป็นตัวพื้นฐานเลยที่ทำให้ทุกอย่างมัน ขึ้นหมดเลยอ่ะเพราะว่า
อืม
พลังงานเป็นต้นทุนของการผลิตสินค้าทุกอย่างรวมถึงการขนส่งด้วย
ครับ
การเดินทางด้วยนะครับหรือแม้กระทั่ง มากระทบกับไฟฟ้าละ
อืม
ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือคือว่ามันมันเข้าไปทุก ทุกตารางนิ้วของของของประชาชนทุกประเทศอะครับ
อืม
อืม
คงไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียวแต่นั่นแหละ ถ้ามาตรการช่วยเหลือเนี่ยออกมาได้เร็วและทันท่วงทีเนี่ย ปัญหาทางสังคมก็จะน้อยลงนะครับ
อืม
สิบ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องเรื่องสำคัญที่จะต้องดูแลกันครับ
ครับ สิบ มาตรการกับ สาม เดือนที่ทางภาครัฐออกมาเนี่ย ช้าไปหรือว่า อ่า พอดีและเวลาแล้ว แต่ต้องเพิ่มขึ้นมองยังไงฮะ
ครับผมผมคิดว่าช่วงเวลาเนี่ยถือว่าไม่ไม่ช้านะเพราะว่า เราเราเห็นความชัดเจนของ ภาวะสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งเดือนนะครับที่ผ่าน
ครับ
อือฮึ
มานะครับก็ เอาว่า ก็ยังทันท่วงทีแต่แน่นอนละอาจจะมีบางคนบอกว่าไม่ทันเขาเพราะว่า เขาโดนกระทบมาตั้งแต่โควิดแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ความแตกต่างของแต่ละ โซนของของคนที่ทำแต่ละธุรกิจหรือว่าทำงานแต่ละรูปแบบกันนะครับ
ครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ยคนโฟกัสไปที่เรื่องราวของการ กู้เงินนะครับ ก็คือกู้เงินมาช่วยโควิดเนี่ย หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเนี่ย ซึ่งมันก็เหลืออีกระดับหลักหมื่นล้านนะฮะ ประมาณสัก เจ็ดแปด หมื่นล้านเนี่ยนะฮะ ในสองพรบก็คือพรบกู้หนึ่งล้านล้าน แล้วก็พรบกู้เพิ่มเติมอีก ห้าแสนล้านเนี่ย คิดว่าตรงนี้เนี่ยรัฐบาลควรไปต่อให้สุดหรือว่าควรจะต้องรักษาระดับตรงนี้ฮะ
ครับจริงๆแล้ว ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลยนะฮะอย่างที่ผมเรียนนะว่ารอบนี้มันมีความแตกต่างกับรอบที่แล้ว
ครับ
รอบนี้สมมุติว่ามีการกู้เงินมามีการมาสนับสนุนให้ ผู้ที่มีรายได้น้อยยังเดินต่อไปได้เนี่ยเขาจะเดินไปด้วย
ครับ
การทำงานของเขาด้วย
ฮะ
เขาเขาไม่ได้อยู่เฉยๆเหมือนเหมือนช่วงโควิดนะครับที่ทำอะไรไม่ได้เลยต้องถูกกักตัวหรือถูกถูกล็อกดาวน์อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
รอบนี้ทำงานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยงบที่จะมาอาจจะเรียกว่าเอาละสนับสนุนพื้นฐานให้ให้ต้นทุนการดำรงชีวิตเนี่ยไม่ได้แพงไปกว่าเดิมมากนัก
ครับ
กับที่สองนะครับถ้าจะมีงบที่เกี่ยวข้องกับการ พัฒนาหรือว่า reskill upskill นะครับ
ครับ
ให้แต่ละภาคส่วนเนี่ย สามารถทำผลผลิตได้มากขึ้นในขณะที่ต้นทุนเท่าเดิม นะครับอันนี้จะเป็นตัวช่วยภาพรวมของประเทศเลยครับ
ครับ อืม สิ่งที่เกิดขึ้นและมีการตั้งข้อสังเกตก็คือว่าแน่นอนล่ะพี่น้องประชาชนที่ได้รับประโยชน์เนี่ยที่รัฐบาลออกมาตั้งข้อสังเกตแล้วก็พูดไว้เนี่ยครอบคลุมประมาณ ยี่สิบแปด ล้านคน เอ่อ แต่ว่า ยี่สิบแปด ล้านคนเนี่ยเป็นระดับระดับ อ่า พี่น้องประชาชนทั่วๆไป เช่นถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าจักรยานยนต์รับจ้าง หรือว่าผู้ประกันตน แต่ว่าระดับกลางแล้วระดับเหนือกว่านั้นเนี่ย อันนี้เพียงพอหรือยังครับ หรือว่าควรจะต้อง อ่า เยียวยาในส่วนตรงนี้ หรือลงไปเจาะในส่วนตรงนี้อีกครับ คุณพิสิทธิ์ครับ
ครับก็ วิธีการอาจจะต้องแตกต่างไปละสำหรับ
อืม
ระดับที่สูงขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่า
ครับ
ก็จะเริ่มเข้ามาสู่หมวดที่เขาเริ่มมีธุรกิจเล็กๆของตัวเองหรือเป็น เอส เอ็ม อี อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
กลุ่มกลุ่มเหล่านี้ได้รับผลกระทบมาต่อเนื่องแล้วก็ การที่เขาจะมีโอกาสฟื้นเนี่ยก็คือฟื้นพร้อมกับเศรษฐกิจรอบนี้แหละที่
ฮะ
อือฮึ
แต่ละประเทศก็ต้องเริ่มหันกลับมาทำงานนะครับเพราะว่า เราจะ เรียกว่ากู้เงินมาแล้วก็ล็อกดาวน์ประเทศอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยคงคงไม่ได้ละเพราะหลายๆประเทศเขาก็เริ่มเปิดประเทศแล้วนะครับ อันเนี้ยก็จะ มีอีกปัญหาหนึ่งของเขาก็คือว่าการจะกลับมา เริ่มธุรกิจใหม่นะครับหรือเอ่อเอาเรียกว่าสานต่อธุรกิจเดิมที่ มีหนี้สินเยอะแยะเลยเนี่ย จะเดินต่อยังไง
อืม
นะครับเพราะถ้ากู้เงินเพิ่มไม่ได้
ครับ
ไม่มีเม็ดเงินใหม่เข้ามานะฮะอันนี้ก็อาจจะสะดุดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องนี้ก็คงจะต้องดูควบคู่ไปแต่จะเป็นลักษณะที่ไม่ได้ว่าเป็นการให้เงินเปล่า
อือฮึ ครับ
แต่เป็นลักษณะที่ ให้เข้าถึงแหล่งทุนหรือแหล่งเงินกู้นะครับและถ้าได้อัตราดอกเบี้ยที่เขาสามารถ แข่งขันได้นะครับก็คือไม่สูงเกินไปนักเอามาทำธุรกิจแล้วยังเหลือกำไรที่จะไปคืนค่าดอกเบี้ยได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่า
อือฮึ
จะเป็นแนวทางที่น่าจะดีครับ
ครับในฐานะที่ที่เราเป็นที่ท่านเป็นอ่าประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารด้วยนะครับตอนนี้คือมีมีความกังวลเรื่องของผลกระทบเกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมอาหารยังไงบ้างไหมครับ
ครับก็สำหรับอุตสาหกรรมอาหารนะครับหลัก ถ้าเอาความมั่นใจของ พี่น้องประชาชนในประเทศเราเองเนี่ยครับว่าเดี๋ยวเราจะมีปัญหาเรื่องอาหารขาดเหมือนกับที่หลายประเทศเขากำลังกังวลหรือเปล่านะครับ
ครับ
ก็ก็ต้องยืนยันตรงนี้ก่อนว่าเราคงไม่ถึงขั้นนั้นเพียงแต่ว่ามันจะแพงขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่า ถ้าเราเอาตัวเลขเก่ามาดูเนี่ย เราพึ่งพาตัวเองได้ ในประเทศเนี่ยเราใช้วัตถุดิบที่ผลิตอาหารในประเทศ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เรานำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับเพราะว่าเราอาจจะมีบางตัวที่ เราแข่งกับประเทศอื่นเรื่องของต้นทุนไม่ได้นะครับ หรือพืชผลบางชนิดที่เป็นพืชผลเมืองหนาวที่เราต้องนำเข้ามาเพราะเราเป็น พืชผลเมืองร้อนที่เรามีเองนะครับ
ครับ
ก็ก็เหมือนกับการแลกเปลี่ยนกันนะครับ
อืม
ก็คือถ้ามัน สุดวิสัยจริงๆอ่ะ เรายังมีกินแต่ว่า อาจจะมีให้เลือกไม่มากนัก
อือฮึ
ไม่หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คราวนี้มันก็จะไปพ่วงกับว่าเอาละแล้วมันจะพอกับการผลิตเพื่อการส่งออกหรือเปล่านะครับ ในบางตัวยังพออยู่นะครับอย่างอย่างบางตัวที่เรามีเองในประเทศแล้วมันเกินความต้องการที่เราบริโภคเองก็พอสมควรนะครับเพราะว่าสัดส่วนมันเป็นอย่างนี้ฮะเรื่องของอาหารเนี่ยเราบริโภคในประเทศเนี่ย สองในสามเราส่งออกหนึ่งในสาม
อือฮึ
ครับ
ครับ
นะครับเราส่งออกส่วนเกินนะครับไอ้ส่วนส่วนเกินนี้มาจากทั้งส่วนเกินในประเทศเองกับการที่นำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศบางตัวมาผลิตแล้วส่งออกนะครับก็ ไอ้ไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยนะครับก็จะมีบางตัวที่ยังไปต่อได้เพราะเรามีวัตถุดิบแต่ไอ้ตัวที่
อือฮึ ครับ
วัตถุดิบมันมันมันจะขาดไปเนี่ยอันเนี้ยเราก็ต้องมาดูแล้วว่า มันมีอะไรทดแทนได้หรือเปล่า
อืม
นะครับอ่าอย่างที่ผ่านมากังวลตั้งแต่อาหารสัตว์กันนะครับเพราะว่า
อาครับ
วัตถุดิบที่มาทำอาหารสัตว์นี่ ทางโซนทางรัสเซียเองเขาก็ถือเป็นขายใหญ่นะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งยูเครนด้วยนะครับเพราะพื้นที่การเพาะปลูกกว้างใหญ่มากนะครับ
อืม
เรื่องข้าวสาลีเรื่องข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าเราไม่ได้นำเข้าจากเขาโดยตรงนะครับแต่พอมันส่วนหนึ่งของโลกมันหายไปนะครับประเทศอื่นที่เขาก็ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากโซนนู้นนะครับโซนทางยุโรปเนี่ยก็อาจจะต้องมาหันเข้านำเข้าทางฝั่งเอเชียแทนแปลว่าอะไรครับก็
อืม
ครับ
มาแย่งแหล่งนำเข้าของเรานะครับ
อืม
ก็เกิดการแย่งกันต้นทุนมันก็จะขึ้นนะครับตั้งแต่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่ทางทางทางยูเครนรัสเซียนี่เขาเขาเป็นประเทศที่เขามีเรื่องของพลังงานเยอะนะครับ
ครับ
รัสเซียนี่ชัดเจนมากนะครับเรื่องแก๊สเพราะว่าจริงๆปุ๋ยเนี่ยมันเป็น by product จากจากแก๊สนั่นแหละนะครับแก๊สธรรมชาตินะครับ
ครับ ครับ
ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรียกว่าปัญหาเหมือนอยู่ไกลนะแต่ว่า
อือฮึ
สุดท้ายมันก็วนกลับมาเจอเราจนได้ฮะเพราะว่า
ครับ
พอส่วนหนึ่งของโลกที่มีวัตถุดิบแต่ละตัวเนี่ยไม่สามารถส่งออกได้หรือไม่ส่งออกนะครับหายไปหนึ่งในสามบ้างหายไปหนึ่งในสี่บ้างเนี่ยนะครับผลกระทบมันก็ลามมาทั่วโลกอยู่แล้วครับแล้วก็มาถึงเราด้วยนะครับถึงถึงต้นทุนที่มันแพงขึ้นนะครับอันนี้นี่เรื่องสภาวะเงินเฟ้อในแต่ละประเทศเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนครับคุณสุเทพคุณอาทิตย์ครับ
อืม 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 ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมณขณะนี้เนี่ยถ้าถ้ากรณีของรัสเซียยูเครนลากยาวไปเนี่ยมันกระทบไทยจะมากระทบไทยอย่างต่อเนื่องเนี่ยคือเป็นหนังชีวิตเลยใช่ไหมฮะคุณวิศิษฐ์ฮะน่าจะยาวเลยใช่ไหมฮะเราต้องเตรียมรับมืออย่างน่าเราต้องเตรียมรับมืออย่างไรฮะเป็น
น่าจะยาว น่าจะยาว ใช่ใช่
step สองสามหนึ่งสองสามเป็นยังไงบ้างฮะที่คุยกันในส่วนของหอการค้าฮะ
ครับครับ ครับก็ก็ความยาวตรงนี้เนี่ยนะครับมันมันจะมีจุดสิ้นสุดของมันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันจะสิ้นสุดตรงไหนเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ครับ
ในความยาวนั้นเนี่ยระหว่างที่มันจะไปยืดเยื้อแบบนั้นเนี่ยประเทศอื่นที่เขามีวัตถุดิบหรือมีสินค้าที่เป็นแบบเดียวกันนะครับเอาผมเอาเอาเอาตัวหลักๆเลยแล้วกันพลังงานอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับ
เจอน้ำมันอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่มาจากโซนนู้นโซนอื่นเพิ่มกำลังการผลิตได้ไหม
อืม
แล้วต้องใช้เวลากี่เดือนในการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ
ครับ
อันนี้นี่ก็จะเป็นตัวอย่างว่าอ่ะแน่นอนละพอระดับราคามันขึ้นไปจนจูงใจให้ผู้ผลิตรายอื่นที่อยู่ประเทศอื่นเนี่ยเพิ่มกำลังการผลิตได้นะครับก็สุดท้ายเดี๋ยวมันจะกลับมาหาสมดุลเพียงแต่มันใช้เวลานาน
อืม
นะครับเพราะว่าในอุตสาหกรรมใหญ่ๆนี่ไม่ใช่ว่าวันนี้บอกเปลี่ยนใจอยากจะเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะทำได้ทันทีนะฮะทุกอย่างมันต้องมีการวางแผนแล้วก็ใช้ระยะเวลาแล้วรวมถึงวิธีการขนส่งสินค้าเราเหล่านั้นด้วยนะฮะว่าสะดวกหรือเปล่าครับ
อืม อืม
ครับตอนนี้เนี่ยแน่นอนล่ะในส่วนของ อ่าหอการค้าเนี่ย ถ้าถ้าสมมุติว่าจะมีการนำข้อเสนอสู่รัฐบาลในการเข้ามาดูแลเพิ่มเติมจากไอ้สิบมาตรการที่ไประดับกลางและระดับล่างเนี่ยนะฮะ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของหอการค้าไทยเนี่ยอยากจะเสนออะไรเพิ่มเติมไหมฮะที่รัฐควรจะเข้ามาดูแลอย่างเร่งด่วนณสถานการณ์ปัจจุบันฮะ
ครับก็เร่งด่วนเร่งด่วนหนึ่งก็คือทำให้ธุรกิจโดยเฉพาะ ที่เขาประสบปัญหามาตั้งแต่ต้นแล้วก็อยากจะกลับมาทำธุรกิจต่อเนี่ยนะครับแล้วก็มีลู่ทางที่ไปได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของ แหล่งทุนนี่แหละนะครับที่ทำให้เขาดูแลตัวเองได้นะครับ
อืม ฮะ
อันนี้คืออะไรก็ตามที่ให้ประชาชนหรือธุรกิจเนี่ยเดินต่อด้วยตัวเองได้แต่เป็นการสนับสนุนในในในด้านที่มันเอ่อเขาไม่สามารถทำเองได้จริงๆนะครับ
ครับ
อือฮึ
อ่าเนี่ยนี่นี่จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เศรษฐกิจมันกลับมาได้เร็วนะครับ
ครับ
อันอีกด้านหนึ่งถ้าสมมุติเรามองไปแล้วเนี่ย หลังจากผ่านเดือนนี้ไปแล้วเหตุการณ์มันยังทวีความรุนแรงหรือมีความยืดเยื้อแล้วมองเห็นว่าโอ้โหมันยาวยาวเป็นปีแน่ๆเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ไอ้ไอ้ภาวะที่เกิดเงินเฟ้อ จากการที่สินค้าตัวนู้นขาดตัวนี้ขาดแล้วมันแพงขึ้นเนี่ยมันมาแน่ๆ
อ่า
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ อะไรก็ตามที่เราเคยตั้งการ์ดไว้สูง อาจจะต้องลดการ์ดลงบ้างละ
เช่น
อืม
ต้องเตรียมการลดการ์ด
เช่น เช่น
ผมยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างประเทศอื่นให้ดูแล้วกัน
ฮะ ครับ
อินเดียนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ อินเดียเป็นประเทศที่ ตั้งการ์ดสูงตลอดนะ
ครับ
เรื่องที่จะนำเข้าอาหารสินค้าเกษตรอะไรต่างๆแต่ปีที่แล้วเขาลดการ์ดเรื่องของน้ำมันปาล์มลงเพราะเขาขาดแล้วก็กลายเป็นเรื่องประเด็นการเมืองในประเทศเขาพอสมควรเลยนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่า น้ำมันแพงน้ำมันน้ำมันปาล์มนะน้ำมันพืชแพงก็ลดการ์ดลงลดภาษีลงภาษีนำเข้านะครับก็ทำให้ไทยเราส่งออกน้ำมันปาล์มไปที่อินเดียได้
อืม
ปริมาณมากเลยเติบโตเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์
อือฮึ ครับ
นะครับจากเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มันส่งไม่ได้นะครับ
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่าง ซาอุดีอาระเบียนะครับตอนนี้เรากำลังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขามากๆเลยนะครับซาอุดีอาระเบียเนี่ย แน่นอนก็เป็นประเทศที่ค้าน้ำมันด้วยนะครับจะมีรายได้ดีมากจากน้ำมันแน่นอนแต่ ในด้านอาหารนั้นเขาต้องนำเข้า
อืม
นะครับเพราะนั้นประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่เขาก็ ถือว่าพึ่งพาได้
ครับ
ว่าเรื่องอาหารเราก็ไม่แพ้ใครในโลกเราก็สามารถช่วย support ตรงนี้เขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเจรจา
อืม
ด้านต่างๆที่เกี่ยวกับ food security นะครับความมั่นคงทางอาหารเนี่ยอันนี้เขาสนใจอยู่แล้วนะครับ
อืม
นี่เป็นตัวอย่างประเทศเราเองเรามี การนำเข้าวัตถุดิบหลายตัวนะครับแต่ก่อนหน้านี้ เราเราก็อาจจะบล็อกไว้ด้วยการที่เดี๋ยวเข้ามาเยอะแล้วมันจะไปกระทบกับพืชอีกตัวหนึ่งที่มันทดแทนกันได้ที่เกษตรกรปลูกอยู่
อืม
อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
แต่ณเวลานี้ถ้าเราดูแล้วถ้ามันยืดเยื้อเนี่ย ระดับราคาพืชผลเกษตรในบ้านเราถ้าตัวที่บอกทดแทนกันได้เนี่ยผมยกตัวอย่างนะอย่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ ระดับราคามันพุ่งขึ้นไปสิบสองบาทกว่าแล้ว
ครับ
นะครับมันมันมันอ่าก็ก็ก็คือว่าอ่าเอาละข้อแรกเกษตรกรไม่เดือดร้อนละแต่จะทำยังไงให้ประชาชนไม่เดือดร้อนด้วยนะครับการที่นำ ลดกาดการนำเข้าสินค้า เกษตรต่างๆที่จะมาเป็นส่วนประกอบของ อาหารสัตว์นะเพราะเราเราสุดท้ายแล้วประชาชนบริโภคปศุสัตว์นะฮะบริโภคเนื้อสัตว์
ครับ อืม
นะฮะมันต้องมาจากต้นทางก็คืออาหารสัตว์นี่แหละนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นทางหนึ่งเรื่องปุ๋ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นต้นทุนพี่น้องเกษตรกรโดยตรงเลยนะครับ ปุ๋ยแพงขึ้นมากนะครับจากเจ็ดร้อยเป็น หนึ่งพันสามร้อย อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
มันก็เกือบสองเท่าอ่ะนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
วิธีการที่ก่อนหน้านี้นะครับ เราการนำเข้าปุ๋ยมาเนี่ยเราเอาอาจจะมาจากหลายประเทศนะครับโอเคตอนนี้ถ้าเราเอามาจากแหล่ง สำคัญนะครับทางทางที่เขามีปัญหาอยู่เนี่ยขัดแย้งกันอยู่มาไม่ได้หรือเขาล็อกไม่ให้ออกเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ต้องมาเจรจากับประเทศอื่นผมยกตัวอย่างซาอุดีอาระเบียก็มีนะครับ
อืม
อืม
ก็ เขาก็คราวนี้เนี่ยพอพอเอา
ผ่านมาทางนั้นผ่านมาทางนั้นก็ได้ใช่ไหมฮะ
อ่าได้เหมือนกันแต่พอเอาเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ต้องมีการ ปรับตัวค่อนข้างเร็วในประเทศเราเองเหมือนกัน
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาเราทำปุ๋ยสูตรใหม่ๆนะครับ การขออนุญาตสูตรใหม่เนี่ย จะต้องใช้เวลาถึงสี่เดือน
ครับ
นะคราวนี้เนี่ยในสภาวะแบบนี้ถ้ามันยืดเยื้อนะอันนี้ผมพูดถึงถ้ายืดเยื้อนะแล้วเราจะทำยังไงให้ต้นทุนปุ๋ยมันไม่แพงขึ้นนะ
ครับ ครับ
อืม
ครับเนี่ย ไอ้สี่เดือนเนี่ยอาจจะต้องลดเหลือแค่สิบห้าวัน
อืม
ทำอย่างไรให้ทำอย่างนั้นได้นะครับ ถ้า ข้าราชการทำไม่ทันเอาซอร์สได้ไหมนะครับ
อืม
อืม
มี ว่าจ้างบริษัทภายนอกได้ไหมต้องปรับแก้กฎหมายอะไรอาจจะต้องมองไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างจริงๆมันมีอีกหลายอันที่ที่มันก็คล้ายๆแบบนี้นะครับที่เราเคยตั้งการ์ดไว้เพื่อป้องกันนู่นป้องกันนี่แต่ในเวลาที่ ระดับราคาสินค้ามันสูงมากสินค้า ต้องแย่งกันซื้อ
ครับ
อืม
นะครับ ก็คงจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะครับ เราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแบบนี้เป็นระยะยาวไปเลยนะฮะเราอาจจะเป็นระยะสั้นที่เพื่อให้ ทุกภาคส่วนของประเทศเนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้ต่ำหรือเกษตรกรเนี่ยเขายังเดินต่อไปได้ด้วย รูปแบบของนโยบายครับ
ครับ
อืม
เอาละครับ วันนี้ได้ประเด็นชัดเจนมากๆนะครับ แต่รู้สึกว่าทางคุณวิศิษฐ์เนี่ยจะให้กำลังใจรัฐบาลนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับว่าแก้ปัญหาให้ ให้แบบว่าให้สู่ภาพรวมแล้วก็ถึงทุกกลุ่มมากกว่ามากกว่าที่เป็นอยู่ใช่ไหมฮะ ประมาณนั้นนะ
ครับก็อยากจะให้กระจายเพื่อเพื่อที่เอาว่าสำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้ต้องย้ำเลยว่าเอาละตอนนี้เราให้ประชาชน
ครับ
สามารถเดินต่อได้แล้วแล้วก็ต้องให้เขาทำงานได้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วในส่วนที่ขยับ มีกำลังขึ้นมาอย่าง เอส เอ็ม อี ก็ต้องให้เขาเดินต่อได้ทำงานเองได้นะครับมีหาหารายได้เองได้แต่ต้อง support พื้นฐานเขาครับ
ครับผม
อืมครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณวิศิษฐ์ครับ
ขอบคุณครับคุณสุเทพคุณอาทิตย์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ